เออ เอา เอา เออ พ่อเฒ่าลูกเขยเป็นไหนอะ เออ เป็นไหน เป็นไหน มันแล่นเลยบ่ จับไว้ จับไว้ เร่งเครื่องมึง เอา ป๋าเหลาเทสระบบอีกครั้งนะครับ นี่หลังจากที่เราเดินไฟแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะสั่นสะเทือนให้เราไหมนะทุกคนนะ นี่จุดไฟ สายไฟเก่าพี่น้อง เบิ่งก่อน นี่จุดสายไฟเก่านะครับ รื้อออกหมดเลยครับนี่ มันมีอยู่ 100 กว่าสายครับ ก็เลยรื้อทิ้งครับ เดี๋ยวเราเดินใหม่หมดเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ กำลังลองครับ ยังไม่ได้ใส่กรองอากาศนะ เสียงก็จะดังๆ หน่อยนะทุกคนนะ รอดูครับว่าจะลั่นขนาดไหนนะครับ จับเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เร่งเครื่องมั้ง จับขอโทษหน่อยนะ ไม่สั่นเลย
รู้สึกว่านี่
เอา ป๋าเหลาสิลองเองครับ
บ่ได้เจ็บกระดูกกระเดี่ยวเลย
เจ้าสิสั่นแฮงเด้อ ออฟฟิศข่อยสิพังเด้
แม่งสั่นว่ามันเสาอูกูสิล้ม
ข่อยบอกเลย ยูทูบมื้อนี้ผมมีคนขับรถ โอ้ มื้อนี้ผมมีคนป่วยนะ ผมบ่ไปนะ ไปจะไปที่หลัง
เยี่ยวหยอดเนาะ เยี่ยวหยอดเลยว่ะ
เก็บมาเถอะ
หนึ่ง สอง สาม
ห่วย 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 แม่นบ่ล่ะ กลัวแบตไหมลูกพี่ ท่านได้ใช้อยู่
เดี๋ยว ปิด ปิด
โอ้ ลูกพี่
โอ้ ป๋านี่เตรียมโดดได้เลย
ไปแบบนี้ก่อน มันไกลอยู่ไกลเลย
โอ้ สาวเดินระบบไฟไหมแม่ พอนี้ พอนี้
พอนี้ท่านเอา
บ่ เอ้า โอ้ มันสุดได้วะ แม่งสั่นทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยวะ ฮะ ป๋า
นายเกบอกให้ตั้งกล้อง
ลองตั้งดูป่ะ เอาเบอร์14มั้ง
ถ้างั้นไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวปั่นประเทศเราสั่งเราเลย
เออ เออ
แสดงว่าไฟมันเยอะ
เอา จ้างมันเดี๋ยวค่อยตั้ง คันเมื่อนั้นก็
เออบ่ได้หมุนมึงบ่ได้คือมึงว่า
เออเดี๋ยวให้เซตใดก่อนมันคำสั่ง เดี๋ยวให้เองตัวนี้ค่อยจูนได้เทวดาอยู่นี่ย่านหนึ่ง ลงมาแม่นสั้นเมื่อไหร่เจ้าฮะ
กูมักจังซี่แหละยามแลงกูจะบ่ได้นวด โอ้กู
รถบดปลาเราสองเผาอีหลีครับพี่น้องผมเบิ่งแล้วสองเผาอีหลีรุ่นนี้เพราะว่ามันสั่นทั้งหน้าทั้งหลัง
อยาก
สั่นทั้งสองรอบ
การตึง การตึงสามรอบเลย
สั่นทั้งสามรอบ
เอ
นี่แหละบดแน่นแบบมาตรฐาน
อ โอ้สั่นเนี่ยนี่ข่อยก็ย่านอยู่เด้
แต่มือมาน้ำมันมันเบิดเพราะถังนี่นี่
นั่นแหละ
เนี่ย
5 ลิตรน่ะ
เออ
โอ้ล้อมกันมาเนาะ เบิ่ง
ประหยัดประหยัด
โอ้
ประหยัดพี่แล้วว่าประหยัด
สั่นเทื่อนึงขย้อนบักดิวมันสั่นเทื่อนึงมันสิเต้นทับตีนกูตัวว่างั้น
โอ้ย
แม่นบ่แม่
ไม่กูย่านแล้วเร่งเร่งขึ้นมันเองก็ติดเต้นไปตัวมึงนี่มันยืนอยู่ใกล้มึงอยู่
ง บ่แม่นธรรมดา
อันติดเครื่องแล้วแล่นเลยนี่แม่โอ้ยสุดเลย
นี่มันปล่อยบักง่ายเนี่ยบักง่าย
ช่วยกัน
นี่ละอันนี้ตัวลง
เรียนเลยเลย
มีหยังจะบอกไป
สาย
ของแท้ครับพี่น้องมึง
มันโยกไว้น้อยๆนะ
นี่ สูตรใดบ้านี่สูตรใด
เจ็บ
โอ
แต่ปล่อยลงมันสั่นลงอีกแล้วมันไปลงอีกเลย
้
เออผมมีก็เอาน้ำกัน
เอ๊ะมันคือสั่นทั้งหน้าทั้งหลังวะมันเป็นแบบไรวะ
ผู้ใดมีความหูพี่น้องบอกเลย
เออผู้ใดมีความรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยรถเพิ่นเรา <laughs> ล้อเล็กก็สั่นครับล้อหลังก็สั่น
แม่กระทะแตกแก่กูไป
แม่ก็สั่น
โอ้สปอร์ตมันถอดหล่อไปออกไปดอกเนาะพี่เราเนาะ
สั่นแบบนี้อาการหนักอยู่ในห้องเนาะ เอ๊ะวะ
เออย้อนเห็นว่าเขาไม่ใส่หล่อหลังสั้นนี่แหละ เขาเลยถอดออกยิ่งแรงตะเล็ก
<laughs> เออ
อยู่
บ่
โอ้ยด้วยดันพ่อตัว
ถ้าแม่นเฮาไปบดน่ะ
แต่มันจับอะไร
คันแม่นนั่นคันแม่นผู้รับเหมาบอกว่าสั่นให้ดูหน่อยป๋าว่าซั่นเฮาใส่เลย
เดี๋ยวเขาต้องถามมันเอาสั่นกี่ล้อ
เออ
ตาเขาเปิดตั้งตับหัวมือบอก เอ้ยแมวแล้วแมว
โอ้ยเนาะ
มันสั่นแรงไปสิวะ
สุดเลยสุดเลย โอ้
โอ้หนักหนาอยู่
สปอร์เขาถอดหล่อแล้วออกเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ แม่งสั่นเท่านึงว่าแม่นอูสิล่มละ คันแม่นแผ่นดินไหวคือสิหลายลิตรอยู่เด้อว่า
โอ้
เพราะฉะนั้นเราหนาเลี้ยง
โอ้แบบนี้ภาษาบ่ถึงครับบ่ได้ดอกคันนี้
เออได้การ
ต่อไปตะกวนบักตาตา
บ่แต่ว่าข่อยเอะใจอยู่เด้เตือนนึงตอนเฮาซื้อมาเนาะ FC มันคอมเมนต์มาบอกว่ารุ่นนี้สั่นแรงจริงๆนะครับว่าซั่นข่อยเชื่อเจ้าแล้ว
เอาอีกแล้ว
สั่นแรงอีหลี
ถ้าเธอจะเฮ็ดถนนใหม่สั้นไปเฮียนนักหางเขาลมเฮ็ดแล้ว
นั่นแหละกระแป้งก็ลมนี่
บอกไปก็ ไปบดน้ำข้างบ้านเขาบ่ได้ดอกจ้า
โอ้ตาย
กำแพงเงี้ยเขาล่มตึมลง
อาการหนักอยู่
มันสิได้หาสร้างซ่อมบ้านอีก
บ่ตอนมันสั่นแห้งๆเนาะคันเร่งก็เร่งเองอีกเด้อแม่นี่
โอ้กูเลยเจ็บท้องแล้วเนี่ย
เออ โอ้
โอ้ขี้ไก่บ้านเขาเจ้าบ่ได้ดี
เอ้รุ่นทรมานนี่เป็นจังไดวะรถบดเฮานี่
สมชื่อเลยเนาะ
เนาะสมชื่ออยู่เบิ่งอันเบิ่งได้ชุดสายไฟก็กินขาดแล้วเนาะเบิ่งว่า
บ่นี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะจ้าเขามักสั่นแรงๆ
เขาบอกว่ารุ่นนี้สั่นแห้งครับสั่นแห้งอีหลีพี่น้องมันมีหม่อง
มันเจ็บท้องวะ
ปรับตั้งปรับจูนบ่คอมเมนต์มาบอกแหน่
สั่นจนกูย่านมันก็ว่ามึงออกมาเป็นหยังวะบ่นั่น มันสิเต้นทับตีนมันด้วยล่ะ
โอ้ ได้การ
ปวดหัวแล้วน้ำรถกูสั่นแห้งปวดน้ำ จะดูไป
เบิดยังกว่าน้อยมึงอ่ะ
สั่นเสด็จแต่มาสั่นไก่เช้าเนอะมันเลียน
ยัง
แม้แต่สั่นอยู่พุ่นแม่สั่นว่ามันเบิดขี้ดินเนาะ
ตะมิวเรียนลงจาก
กระจกปิดเองได้เนาะ
ตะมิวเรียนลงจากไอ้รักไงเนาะ
มันสั่นกระจกมันเลื่อน
อ๋ออู้มันสั่นแห้งกว่านั้นบ่ ตุ่มๆเลยบ่
ตั้งอยู่นี่ หลานไส้
บ่รถน้ำหนักมันหลายนะ
โอ้ แม่นบ่
เออ
กดสั่นอยู่หลานไส้ผู้ใหญ่บ้านโอ้ผู้ใหญ่เราบดทางคนนี้ก็อยู่ว่า
บ่ที่แรก กันแนมกดสั่นแล้วแนมเบิ่งล้อเนาะว่าแม่นตาลายได้คุ้มกันหลับตาอยู่เอ้า
ผู้ใหญ่บ้านอยู่เราโอ้ป่าเราเห็นทางด้วยทางบุญ
ล้อเด้งอย่างแห้งเนาะ
บ้านกดสั่นแล้วเนาะ
เออสั่นพอดีละ
โอ
บดอยู่หม้องใดเนาะมันว่า
้
โอ้
อันนี้ความสั่นบดแน่นอนนี่มันสิได้อยู่ระยะ
เกินไปเนาะ
5 กิโล เออ15กิโล
บ่เฮาบดระยะกิโลนึงนี่แต่ว่าแน่น15เลยแม่นบ่
15กิโล
ค่อยจอดบดอยู่บางเดียวเลย
เออ โอ้ของแท้ครับของแท้
มันก็อยากจะมากอยู่นะแบบนี้
ยางไม่
มันก็อยากสิเกินอยู่เนาะ
ยางไม่กูรอสั่นไปทำจังซี่ ก็คือแน่นอยู่เนาะ
เออข้อมัน
แน่นแต่ว่ารถมันสั่นเบิดคันเลยเด้
ยางหลังว่าไม่สิรุดออก
เนาะ
หรือว่าเป็นน้ำยี่ห้อบ่ทรมาน
ทรมานมันยี่แล้วว่ายี่ห้อทรมาน
โอ้ย
โอ้
กูจอมก็ว่าเบิดไปแสนกว่าบาทล่ะ
หนักหนา
ไม่แล้วเหลือบจอยลงกับเขานี่โจกสมไร
ของแท้ครับ
เดี๋ยวให้ลิกอีกได้มาเรือสายให้ลิกมา
20,000ยังบ่พอจะตายกูไรบ่เนาะ
โอ้ ถ้าสั่นปานนี้นี่ ไม่
ไว้บักกูละเมาโดดนี่แล้ว
กูสิกดพอเทื่อบ่น้อ <laughs>
ทางแข้งๆเปียกแน่กดสะเทือนบ่ได้ทันบ่ได้
เอ อ เอาการ
แล่นลงหาข้างไว้อีกหยังเลยนี่
บางทีร่วมๆกันสั่นตุ๊บ
บ่ที่แรก ลังเทื่อตอนกด ลองเอากดใหม่ๆแม่นบ่มันก็สั่นคอยอยู่เด้แต่ บัดกดอีกเทื่อนึงก็คือสั่นแฮงไปเบิดเลยว่านี่
เขาบ่ได้ย่างคือว่าเบา
หมู่บ่แม่นดอกจัน
ย่างกับชีติ่นดูดง
บ่เธอย่างมันอาจสินิ่มอยู่ที่นะอยู่มันก็มันสั่นจังซี่เนาะ
บัง บ่ คันเฮาสิลองอีกบัดนี้เฮาต้องขึ้นไปสองผู้หนึงจับคันเร่งไว้อย่าให้มันเร่งเพิ่มนะ <laughs>
บ่เฮาเอาอันดึงสายกันเร่งขึ้นมันก็ฝืดดอก
เออเอายางในมาดูก่อนเนาะ
มันบ่
แล้วว่าสั่นขึ้นแล้วว่าเร่งเองเติมไปอีกเนาะโอ้ยเศร้าเนาะบ่ทันเว้ย
ระบบ safety เด้คือว่ายันรถมันสั่นแล้วมันสิ
โอ้
เออเออ
ดับแหมมันก็ต้อง
เออ
เออ
มีคันเร่งไฟฟ้าซอย
แน่มึงทั้งหลังกวนบังไฟเนาะว่าเอ้าแม่นหยังเนาะบัดนี้ว่า โอ้ อาการหนักอยู่นี่ป๋า <laughs> ไหวบ่เฮา ฮะ ฝึกทรมานเฮานี่แหม
แต่บ่สั่นจักเทื่อหรอก เออ ทรมานกูนี่
อะไรรุ่นนี้กูอยากได้ตัดออกเด้อ สวิตช์ไฟนี่
ไปต่อเลยดีกว่า
โอ้
บอกอีกทีเลย
มาตรฐานว่ะ
ผู้ใดมักรถบดขยัน สั่นแฮงบอกมาซื้อเฮาเลย
สั่นถึงนรก เขาบอกว่าสั่นถึงนรก
ได้อยู่ประมาณ 15 กิโล